เรื่องเธอน่ะรู้มารู้มารู้มา I ให้เธอรู้มาบอกสิไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ถ้าตกหลุมรักเธอแล้ว Never have a rumor. Hey, what's up? Keep that becoming new. I know you know keep dancing all night long.
คือรู้สึกว่าน้องสวยทุกคนเลยอะทุกคน จริงๆแล้วหนูเจอน้องก่อนที่จะเจอวัน MC เพราะว่าเรามีไปเวิร์กช็อปด้วย นั่นแหละก็เลยอาจจะแบบว่าเห็นหน้าค่าตามาบ้างแล้ว แต่ด้วยความที่แบบว่าคนเยอะอะไรอย่างงี้ก็เลยอาจจะแบบว่าจำชื่อน้องยังไม่ค่อยได้ แต่ตอนนี้จำได้ทุกคนแล้วนะ นี่เป็นคนจำชื่อเก่งอะสอนอะไรน้องบ้าง แค่แบบว่าแนะนำว่าแบบวันที่ไลฟ์เนี่ยน้องจะเจออะไร เต็งข้อสอบว่าเดี๋ยววันจริงจะให้มีการแสดงความสามารถพิเศษให้น้องๆเตรียมไปนี่ก็บอกน้องไปแล้วก็บอกว่าแล้วก็จะมีคำถามวัดกึ๋นซึ่งเป็นคำถามสุ่มพี่เองก็ไม่รู้คำถามก็ให้เตรียมคำตอบไว้อะไรอย่างนี้ ให้ไปแบบว่าฝึกทำการบ้านเรื่องแบบว่าเพลงหรือแบบอะไรใดๆอย่างนี้นิดนึงจริงๆคิดว่าน่าจะแบบไม่ได้ยากมาก ก็แค่แบบว่าทำไมถึงมาแบบสมัครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไป scout มาด้วยใช่ จริงๆในไลฟ์ไม่ใช่ในไลฟ์สิเมื่อวันพูดเหมือนจะพูดผิด เพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เราไป scout เพราะว่าเคยมี scouting มาแล้วที่รุ่นหนึ่งที่ไปเจอพี่แก้ว อันนี้หนูแบบข้อมูลผิดพลาดหนูลืม นั่นแหละ ก็คือไม่ใช่ครั้งแรกของการ scout ค่ะ จริงๆแล้วการ scout ไม่ใช่การที่แบบได้ผ่านเข้ารอบเลยนะ เราก็แค่แบบว่าไปเป็นแมวมอง แล้วก็แบบเห็นใครสนใจเราก็เดินเข้าไปถาม ซึ่งไม่ได้เป็นการบังคับ เราให้น้องแบบว่าให้ใบสมัครน้องไป น้องจะกรอกไม่กรอกก็คืออีกเรื่องหนึ่งใช่ แต่แค่แบบว่าเราแค่แบบว่าfeel แบบว่าพี่เห็นพี่เดินเป็นแมวมองอะไรแบบสนใจอะไรในตัวหนูนะเนี่ยถ้าสนใจด้านไอดอลก็ส่งใบสมัครมาได้นะคะอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นการส่งมาแล้วเราก็คัดอีกทีไม่ใช่ว่าแบบเพราะว่ามันจะได้ยุติธรรม ไป scout ยื่นใบสมัครคล้าย job fair ใช่ไหม ประมาณนั้น คือโชคดีมากที่วันนั้นรอหนูไปมันเป็นวัน Open House จุฬาพอดี แล้วก็จะเป็นเด็กมาเดินสยามเยอะมาก ก็เลยแบบว่าได้แบบเห็นหลายคน ซึ่งก็มีหลายคนที่แบบโดนใจเรามาก แต่ว่าพอเราแบบถามเขาไปว่าชอบร้องชอบเต้นหรือชอบอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขายังไม่พร้อมเขายังแบบว่าอยากเรียนอยู่ ซึ่งเราก็แบบแอบเสียดายอะไรเงี้ย เพราะบางคนก็แบบดูดีมากอะไรอย่างงี้ ซึ่งที่เราส่งให้ใบสมัครน้องไปเราเองก็ลุ้นว่าแบบน้องจะส่งกลับมาไหมเหมือนกัน ใช่ ใช่วันถ่ายรูบี้จังไหมใช่ครับผม จริงๆก็น่าจะมีฟุตแหละ แต่ว่าไม่รู้เขาจะตัดมาลงวันไหน เพราะว่าวันนั้นก็แบบมีพี่ตากล้องไปด้วย น่าจะไปอยู่ใน document ละมั้งท่าน <laughs> ไม่ใช่ document สิ feel แบบรุ่น 6 เซนไป อะไรอย่างนี้ ต้องมีแหละ feel ที่มาที่ไปอะไรอย่างนี้เวิร์กช็อปได้ทำอะไรแปลกๆให้น้องดูไหม ได้ทำแต่ว่าไม่ใช่หนู หนูไปเชิงวิชาการ ถ้าทำจะเป็นอีกเซตหนึ่ง ไม่ใช่หนู ไม่ใช่หนู ตลกหน้าน้องๆ ตอนบอกลูกพี่จ๊อบ หนูไม่ได้หันไปมองสิ เอาจริงๆก็แบบกลัวน้องงงเหมือนกันนะ เฮ้ย พี่ข้าวฟ่างเป็นคนแบบนี้เหรอคะเนี่ย เป็นคนแบบนี้แหละค่ะ นั่นแหละก็ชอบใครรักใครก็ไปส่ง feedback ได้ เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าใครจะติดบ้างนะคะ ไม่รู้ที่แปลว่าไม่รู้จริงๆ ไม่รู้ด้วยว่าแบบรับกี่คนอะไรอย่างนี้ เฮ้ยคือทุกคนตลกมาก คือวันก่อนหน้านั้นใช่ไหมหนูมาไลฟ์ใช่ปะแล้วทุกคนก็พูดว่าแบบ เอ้ย ทุกคนแต่งหน้าสวยมีงานอะไรกันแน่เลย แล้ววันรุ่งขึ้นอะ Official อะก็ประกาศเลยว่า 8 ปี Expo อุตส่าห์หลบ ไม่เป็นไร Official เฉลยก่อน ฉันก็จะได้ไม่หลุดไง เจอกันนะคะ 8 ปี Expo เกี่ยวว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายแน่นอน คือด้วยความที่โปสเตอร์มันปูมาด้วยแบบทุกซิงเกิลกิมมิคทุกซิงเกิลที่ผ่านมาใช่ไหม ก็งานก็จะมีความแบบว่าย้อนความทรงจำว่าแบบเราเคยทำอะไรกันไปบ้าง ตลอด 8 ปีที่ผ่านมา แล้วก็มีบางกิจกรรมที่แบบ Exclusive มากๆ ก็รอดู detail ดีกว่าค่ะ หนูรู้แค่นี้จริงๆ แล้วก็จริงๆ บางคนก็แบบว่าเดาถูกอยู่นะ แบบว่ามันจะแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ย ก็ตามนั้นแหละ มั้งน่าจะพูดได้เท่านี้นะ ทำไมดูเศร้ากลัวไงกลัวโดนเข้าห้องดำไง ไม่ได้ดูเศร้าแค่แบบพยายามคิดคำพูดให้มันไม่เป็นการ spoil เยอะเกินเดี๋ยวทุกคนไม่ตื่นเต้นค่ะ จะเสียเงินไหมครับ เอ้ยจะเสียเงินเยอะไหม อันนี้แล้วแต่คน <laughs> แล้วแต่ความประสงค์ของคนใช้จ่ายค่ะ ถ้าแบบอยากเจอเราเยอะก็อาจจะเสียเงินเยอะค่ะ แต่ก็อันจริงๆนะไม่รู้ราคาแบบเบื้องต้นว่าแบบเท่าไหร่หนูไม่รู้อะไรเลย ทุกคนไปถามพี่ป๊อปไปขุดจากพี่ป๊อปเลย <laughs> คิดว่านอกจากเตรียมตังค์แล้วน่าจะต้องเตรียมโชคด้วย มั้งนะคราวก่อนก็หมดไปเยอะ ครั้งนี้ไม่น่าเยอะนะทุกคน หนูเดาครั้งนี้น่าจะน้อยกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน เพราะว่ามันไม่ใช่งานมัตสึริเพราะไม่งั้นเขาต้องใช้ชื่อมัตสึริแล้วถูกต้องใช่ไหมล่ะ เพราะว่าครั้งนี้ไม่ใช่มัตสึริไงใจเย็นมันจะดี มันจะมีความสุข มันจะออกมามีความสุข เอางี้ดีกว่าจะได้เป็นแนวทางว่าทุกคนควรเตรียมเท่าไหร่ที่จะแบบอิ่มความสุขแพ็กเกจ8 ปีกับน้องๆ เตรียมไปประมาณ 2,500 2,500นี่เหลือนะ อันนี้แพ็กเกจหนูคิดเองว่าแบบสมมติใครที่แบบไม่รู้จะต้องเตรียมเท่าไหร่แบบจะเสียเยอะเสียน้อยเราก็จะแบบตีเป็นประโยคให้ว่าคุณอยากได้แบบระดับไหน แล้วก็อีกแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจพอใจกลับบ้านนอนหลับฝันดีคือ 5,000 บาท คิดว่าน่าจะอิ่มคุ้มโอเคกลับบ้านกินอิ่มนอนหลับได้ของ อีกแพ็กเกจจะเป็นแพ็กเกจแบบพี่จะอยู่อีก 10 ปีพี่ก็จะอยู่กับน้องๆ อันนี้เป็นพกไป10,000 บาท <laughs> ถ้า 10,000 บาทนี่คิดว่าน่าจะได้ทุกอย่างในงานแล้วล่ะค่ะ คือไม่น่ามากกว่า 10,000 แหละหนูคิดว่านะ เฮ้ยใช่ ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูว่าเข้างานฟรี เพราะฉะนั้นอีกแพ็กเกจชื่อว่ามาหาพวกเราเถอะอยากเจอทุกคนเริ่มต้นที่0 บาทค่ะ คือแค่มาเดินมาโบกมือ bye bye แถวส่งเนี่ยได้เจอ0 บาทโอ้โห3 วัน0 บาท แพ็กเกจนี้คือซื้อได้ทุกคนมาเถอะมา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  อยู่ทันถึงรุ่น 7 ใช่ไหม ไม่อยู่ ก็ยังอยู่ตลอดนะคะ รุ่น 7 ก็ยังจะคงมองดู BNK เติบโตอยู่ ก็ยังต้องอยู่ทันอยู่แล้ว ทันจากข้างนอกอะไรอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องดีนะ เวลาที่เห็นแบบว่าแฟนคลับวงเราเมื่อแบบสมมติเราไม่อยู่แล้ว แล้วเขาก็ยังคงจะตาม BNK ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ดีนะแบบว่าอย่างน้อยเราก็เขาเรียกอะไร BNK ก็ยังคงแบบไปต่อได้อยู่ คือแบบตอนที่หนูไปเวิร์กช็อปรุ่น 6 แล้วหนูแบบยิ้มอะยิ้มแบบแก้มจะแตกอะรู้สึกเหมือนแบบเป็นคุณแม่แบบรู้สึกแบบนี่แหละนี่แหละอนาคตของเรารู้สึกแบบเห็นแววตาน้องๆแล้วก็แบบเอ้ยแล้วก็เห็นแบบเหมือนแบบเห็นตัวเองวันแรกอยู่เหมือนกันนะที่แบบ มีคนเขาก็เขาเรียกอะไรอะแบบดีใจที่แบบ BNK ยังไปต่อได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยท่านี้ไม่ใช่คนที่รักวงที่สุด ภารกิจพาคิตตี้เข้า N5 คิตตี้ใจอ่อนบ้างยัง ยังค่ะกำลังเตาะอยู่เพราะหนูน่ะน่ารักเหมือนคิตตี้แล้วก็เหมาะกับ N5 เป็นไงล่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะน้องบอกหนูไม่อยากอยู่กับคนแปลกแบบพี่ค่ะ <laughs> อยากเห็นพี่ฟางแวนแล้ว เฮ้ย จะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยอะทุกคนหนูได้ยินเพลงแล้วอุ้ยหาว่าอันเรื่องนี้ spoil ได้ปะเนี่ย ไม่รู้แต่บอกไว้ก่อนว่าได้ยินแปลไทยแล้ว คือพี่เอิญน่าจะร้อง demo แล้วเสียงพี่เอิญเข้ากับเพลงมาก แบบเหมือนเพลงนี้เกิดมาเพื่อพี่เอิญอะแบบเอางี้นะแล้วก็เพิ่งรู้เนื้อหาเพลง เพราะว่าฟังญี่ปุ่นไม่ออก แล้วพอมาแปลก็เพิ่งรู้เนื้อหาว่าแบบเพลงแปลว่าอะไร เพลง feel แบบสู้ชีวิต ชอบลายกีตาร์มาก ไม่รู้ว่าเขาอัดของทางเราอัดใหม่หรือว่าไปเอาไฟล์ญี่ปุ่นมา เพราะว่าถ้าฟังใน YouTube นี่มันแบบไม่ชัดเลยนะ แต่ว่าถ้าฟังในไฟล์ที่เขาส่งมาเขาเรียกอะไรอะเสียงมันแบบเสียงมันชัดมันเคลียร์กว่า แล้วรู้สึกว่าแบบฟิน ฟังแล้วฟินมาก เป็นเพลงร็อกที่แบบตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ากับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าพอฟังแล้วก็อยากลองเต้นนะ มันดูแบบสนุกอะจังหวะมันเร็วอะไรอย่างเงี้ย มีชื่อไทยยังมีแล้ว ยังไม่ขอหรอกแต่ว่าน่าจะมีแล้ว ไม่รู้ หลุดชื่อไทยมานี่ฮาเลยจริงตึ๊ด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  spoil ท่าเต้นเบาๆให้ดูหน่อย จะเป็นท่าเดียว
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.